ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านและผู้ที่ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับสำหรับมื้อนี้ทั้งช่องของเฮาก็มาพร้อมกับข่าวสารสาระและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและผู้ที่ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับก่อนนี้ไปรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับก่อนอื่นทางช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยการกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อทางช่องของเฮาได้มีข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะได้รีบมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องควรที่จะได้รับนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับสำหรับข่าวสารในมื้อนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับซึ่งนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่นะครับได้เดินหน้าทำงานในกระทรวงการคลังภายหลังที่รับถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเข้ารับหน้าที่พร้อมกล่าวถึงงานสำคัญเร่งด่วนของตำแหน่งกระทรวงการคลังว่าสำหรับการทำงานของตำแหน่งกระทรวงการคลังจะต้องเป็นไปตามนโยบายของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม ซึ่งมีศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือสบส. คอยกำกับดูแลโดยมี4เรื่องที่จะต้องดำเนินการเร่งด่วนก็คือ 1. การดูแลภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์ส่งผลต่อสภาพคล่องเพราะการใช้จ่ายภาคเอกชนและภาคประชาชนคิดเป็น 70% ของ GDP อีก 20% เป็นของรัฐบาลและรัฐบาลก็ต้องเข้าไปช่วยดูแลด้วยนะครับ 2. ผลกระทบต่อกำลังซื้อภายในประเทศซึ่งต่อเนื่องมาจากช่วงคุมเข้มของโควิด -19 ส่งผลให้อัตราบริโภคภายในประเทศยังต่ำอยู่ดังนั้นจึงต้องมีมาตรการออกมาช่วยทั้งการกระตุ้นกำลังซื้อภาคประชาชนอย่างต่อเนื่อง หรือแม้แต่เรื่องการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นมาตรการที่ช่วยเหลือเร่งด่วนที่ดีที่สุดและภาคประชาชนยังเรียกร้องให้มีมาตรการเยียวยาเพิ่มอีกเพราะฉะนั้นเรื่องกำลังซื้อภายในประเทศถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะเราต้องอาศัยกำลังซื้อภายในประเทศอย่าลืมว่าผู้บริโภคภายในประเทศคิดเป็น50% ของ GDP โดยเศรษฐกิจขณะนี้ต้องพึ่งพาคนภายในประเทศเป็นหลักนะครับ 3. ผลกระทบต่อการท่องเที่ยวต้องมองถึงผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวซึ่งขณะนี้ก็อยู่ในมาตรการอยู่แล้วเพียงแต่ว่าในบางส่วนนั้นมาตรการที่เข้าไปส่งเสริมสภาพคล่องและเข้าไปแก้ไขปัญหากับกลุ่มต่างๆอาจจะยังไม่ดีพอเท่าไหร่เพราะต้องหารือกับสบส.
และต้องหารือกับนายสุพัฒน์พงษ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานว่าในเรื่องแก้ไขปัญหาที่ติดขัดในส่วนนี้จะต้องรีบดำเนินการ และ 4. การใช้จ่ายภาครัฐต่อไปอย่างต่อเนื่องโดยกระทรวงการคลังจะดูแลเรื่องเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดินและเงินค้างต่างๆเพื่อให้มีเม็ดเงินออกมาสู่เศรษฐกิจรวมทั้งดูแลกระแสเงินสดของรัฐบาลเพื่อให้เพียงพอซึ่งขณะนี้มีเพียงพออยู่แล้วแต่ก็ต้องดูแลให้ทั่วถึงขณะที่การเบิกจ่ายเงินต่างๆจริงๆแล้วมาตรการที่ทางสบส.ออกมานั้นดูแลเกือบครอบคลุมทั้งหมดแล้วนะครับเพียงแต่ว่าบางกลุ่มอุตสาหกรรมเช่นการท่องเที่ยวที่มีการเริ่มทยอยเปิดให้นักท่องเที่ยวแต่ก็ยังคอยอาศัยการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศเป็นหลักนะครับดังนั้นก็ต้องมีมาตรการดีๆออกมาช่วยเหลือประชาชนภายในประเทศเพื่อให้มีการจับจ่ายเริ่มตั้งแต่ประชาชนระดับรากหญ้าสำคัญที่สุดนะครับสรุปนะครับนายอาคมพิทยาไพศิษฐ์ก็จะรีบนำนโยบายเร่งด่วนนี้นะครับสำหรับเรื่องการจ่ายเงินเยียวยาให้กับประชาชนเพิ่มอีกคนละ 5,000 บาทก็จะเป็นนโยบายที่เร่งด่วนนะครับและจะรีบนำหารือและออกมาตรการดีๆให้ทันภายในช่วงสิ้นปีนี้แน่นอนนะครับนายอาคมพิทยาไพศิษฐ์กล่าว ก็ถือว่าเป็นมาตรการดีๆนะครับที่ทางนายอาคมนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่นะครับก็กำลังเร่งมาตรการดีๆนะครับเพื่อออกมาช่วยเหลือพ่อพี่น้องซึ่งคิดว่าน่าจะทันช่วงปีใหม่อย่างแน่นอนนะครับสำหรับมาตรการการจ่ายเงินนะครับหากพ่อพี่น้องนะครับมีข้อสงสัยหรือว่ามีความคิดเห็นว่าจังไดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับแสดงความคิดเห็นเข้ามาเยอะๆนะครับเพื่อผู้หลักผู้ใหญ่นะครับได้เดินทางเข้ามาเห็นนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านก็จะได้เก็บเอาไปพิจารณานะครับกับผมก็ขอเป็นกำลังใจนะครับเป็นกระบอกเสียงให้กับพ่อพี่น้องทุกท่านนะครับเพื่อรัฐบาลนะครับจะได้เร่งรัดมาตรการดีๆออกมาช่วยเหลือพ่อพี่น้องประชาชนของเฮานะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ